สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตครับ ผมมีความมั่นใจมากเลยนะครับ ว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะเปลี่ยนชีวิตของคุณใหม่ได้ แล้วก็จะทำให้หัวใจของคุณ อยู่ในความเชื่อ แล้วก็มีสันติสุขนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเป็นพลังที่จะเกิดขึ้นจากถ้อยคำของพระเจ้าครับ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านมากเลยนะครับ ที่วันนี้ได้มารับฟังรายการของเราคุณผู้ฟังครับในขณะที่คนในโลกนี้กำลังวิ่งวุ่นในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตนะครับ แต่เมื่อเราจัดเวลาที่จะเรียนรู้รับฟังพระวจนะคำของพระเจ้า ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าเราจะได้พบกับคำตอบ ได้พบกับสติปัญญาของพระเจ้า แล้วก็จะได้พบกับกำลังที่เหนือธรรมชาติของพระเจ้านะครับ วันนี้นะครับเราจะดูด้วยกันในข้อพระคัมภีร์พระธรรมฟิลิปปี บทที่ 1 ข้อที่ 6 นะครับข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ให้เราดูนะครับในข้อนี้ได้บอกเอาไว้ว่า เปาโลได้บอกว่าข้าพเจ้ามั่นใจมีความมั่นใจ คือความมั่นใจก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากในชีวิตของเรานะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าพูด คือพระเจ้าได้พูดเอาไว้แล้ว เราก็ควรจะมั่นใจในคำพูดของพระเจ้านะครับ เพราะว่าสิ่งที่พระองค์พูดนั้นจะเป็นความจริงเสมอครับสิ่งที่พระองค์บอกว่าจะทำพระองค์ก็จะทำตามนั้นแน่นอน และให้เราดูนะครับ อาจารย์เปาโลได้พูดตรงนี้ต่อไปว่า คือผู้ที่ทรงเริ่มต้นการดีในท่านแล้วจะทรงกระทำให้สำเร็จ เมื่อคุณบังเกิดใหม่คือเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ เราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบในทันทีในวันที่เรารับเชื่อนะครับ แล้วก็ยังมีการงานที่พระเจ้าจะต้องพัฒนาเราอย่างต่อเนื่อง คือวิญญาณของเราเป็นส่วนที่บังเกิดใหม่ สะอาดสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว วิญญาณของเราได้รับความรอดแล้ว 100% แต่ว่ามันยังไม่ได้จบแค่นั้นครับ เพราะว่ายังมีส่วนที่เป็นจิตใจความคิดของเราที่ยังต้องถูกชำระแล้วก็พัฒนาต่อไป แล้วก็ชีวิตพฤติกรรมร่างกายภายนอก ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่พระเจ้ายังจะต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเราเพื่อให้ชีวิตกายภาพภายนอกนั้นมีศักดิ์ศรีมากขึ้นเป็นศักดิ์ศรีที่จะส่องสะท้อน พระสิริขององค์พระเจ้าต่อไปด้วย งานมันยังไม่ได้จบนะครับ มันก็เป็นกระบวนการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นขั้นเป็นตอนที่ยังจะต้องดำเนินไป ต่อแล้วก็เกิดขึ้นในทุกๆวัน คือเมื่อเราบังเกิดใหม่แล้ว พระเจ้าก็ได้เริ่มทำการงานที่ดีภายในคุณ พระเจ้ากำลังนำคุณไปสู่แผนการของพระองค์ ไปสู่จุดประสงค์ของพระองค์ เพื่อจะได้รับประสบการณ์ความรักของพระองค์ ในวิธีที่พระเจ้าทรงออกแบบด้วยพระองค์เอง เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตในประสบการณ์ที่เป็นฤทธิเดชของพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าได้เริ่มต้นการงานที่ดีในภายเราผู้เชื่อแล้ว ตรงนั้นมันก็เป็นความจริงที่เต็มไปด้วยพลังจริงๆ ที่เราควรจะชื่นชมยินดี ที่เราจะต้องรู้ว่าการงานทุกอย่างที่พระเจ้าจะทรงให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา พระเจ้าจะทรงทำการงานที่ดีขึ้นในชีวิตของเรา พระองค์ได้ทำการงานแห่งการกู้คืน คือพระองค์กำลังแต่งชีวิตภายนอกของเราให้มีความงดงามด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็พระวจนะคำ พระเจ้ากำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในชีวิตของเราใหม่ จากที่เคยพ่ายแพ้ตอนนี้เราจะเห็นชัยชนะเพิ่มมากขึ้น จากชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็จะกลายเป็นชีวิตที่มีความเชื่อ จากความเครียดกลายมาเป็นสันติสุข ผมอยากให้เราได้มั่นใจนะครับ ว่าพระเจ้าได้ทรงเริ่มต้นการงานที่ดี ในเราแล้ว ให้เชื่อในใจของเรา แล้วให้พูดว่าพระเจ้ากำลังทำการงานที่ดีในชีวิตของเรา พระองค์กำลังนำเราให้เข้าไปสู่ประสบการณ์ที่เป็นความดีของพระเจ้าที่ลึกลงไปแล้วก็เพิ่มมากขึ้นด้วย ให้เราดูนะครับ จริงๆสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เรา มันเกิดขึ้นก่อนที่เราปรารถนาอยากจะได้ซะอีก พระเจ้าเนี่ยปรารถนามาตั้งแต่แรกแล้วที่อยากจะให้ชีวิตเราดี และเมื่อเราตัดสินใจเชื่อพระเจ้าก็คือบังเกิดใหม่ ก็นั่นแหละครับ พระเจ้าก็เลยมีโอกาสที่จะเริ่มต้นการงานที่ดีขึ้นในเรา แต่เราต้องทราบก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะเชื่อพระเจ้าปรารถนาที่จะทำให้เกิดการงานที่ดีขึ้นในชีวิตของเราก่อนที่เราจะรับเชื่ออยู่แล้ว แต่ว่าการรับเชื่อแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบหรือหยุดอยู่แค่นั้น ตรงนี้บอกว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว พระองค์ก็ทรงอยากจะกระทำการงานที่ดีนี้ให้สำเร็จด้วย ลองคิดดูนะครับ คือประเด็นหลักๆที่ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณผู้ฟังในวันนี้ก็คือ พระเจ้าจะไม่มีวันถอดใจจากเราเป็นอันขาด เพราะพระเจ้าตั้งต้นการงานที่ดีขึ้นในคุณแล้ว พระคัมภีร์บอกว่าตรงนี้พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้ต่อสถานการณ์ อย่าเพิ่งถอดใจกับแผนการกับพระเจ้า อย่าเพิ่งถอดใจชีวิตในการเดินกับพระเจ้า เพราะพระเจ้าจะไม่ถอดใจจากเราเลย เราอาจจะล้มเหลวหลายครั้ง เราอาจจะทำให้พระเจ้าผิดหวัง แต่พระเจ้าจะไม่มีวันถอดใจ แล้วก็ทิ้งเราไป คืออะไรก็ตามที่พระองค์ทรงเริ่มต้นในเรา พระองค์สัญญาแล้วว่าจะทำให้สำเร็จ อย่ายอมให้มารมันมาโกหกเรานะครับ ว่าเป็นเพราะความล้มเหลวของเรา เป็นเพราะเราเคยทำให้พระเจ้าผิดหวัง โอ้ตอนนี้พระเจ้าก็คงจะไม่อยากจะเดินต่อกับเราอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่เลยนะครับ มันไม่จริงเลย มันคือคำโกหกของมารซาตานครับ แล้วคริสเตียนหลายๆคนนะครับ ก็ไปเชื่อแบบนั้นด้วย ว่าพระเจ้าคงถอดใจจากเราไปแล้วล่ะ แต่ตรงนี้นะครับ พระคัมภีร์บอกกับเราอย่างชัดเจน ว่าพระองค์เริ่มต้นการงานที่ดีไว้ในเราแล้ว และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จแน่นอน เมื่อเรามองดูเพราะผู้คนที่อยู่ใน สมัยพระคัมภีร์นะครับ เราก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าจริงๆไม่มีใครเลยนะที่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ไม่เคยล้มลงเลย อย่างเช่นอับราฮัมกับซารายก็เคยทำผิดพลาด แต่พระเจ้าไม่ได้ทิ้งเขาเลยนะครับ หรือท่านไม่เคยถอดใจจากเขาเลย กษัตริย์ดาวิดก็มีความผิดพลาดที่ใหญ่ยิ่งมาก แต่พระเจ้าก็ไม่เคยถอดใจจากดาวิดนะครับ เปโตรเองก็เห็นจากตัวอย่างหลายๆครั้ง อาจารย์เปโตรเองก็ล้มเหลว แล้วก็ทำให้พระเยซูผิดหวังหลายครั้งเลยนะครับ ที่เปโตรมักจะพูดอะไรก่อนที่จะคิด แล้วสิ่งที่มันเลวร้ายที่สุดสำหรับชีวิตของอาจารย์เปโตรก็คือ อาจารย์เปโตรก็ไปปฏิเสธว่าไม่รู้จักพระเยซูถึง3ครั้งเลยทีเดียว แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ว่าหลังจากการที่พระเยซูทรงคืนพระชน พระเยซูก็เสด็จออกตามหาอาจารย์เปโตรนะครับ ไม่ใช่เพื่อที่จะไปลงโทษหรือว่าดุด่า แต่อยากจะบอกให้อาจารย์เปโตรรู้ว่าไม่ว่าเขาจะเคยปฏิเสธพระเยซู แต่พระเยซูไม่เคยถอดใจจากเขาเลยครับ และพระเยซูก็อยากจะให้อาจารย์เปโตรได้รู้ด้วยว่าแผนการที่พระเจ้ามีให้กับอาจารย์เปโตร พระเจ้านั้นก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจเลย ก็เพราะว่าอาจารย์เปโตรได้เห็นตรงนี้ไง ในที่สุดอาจารย์เปโตรก็ได้มาเป็นเสาหลักของพระกายของพระคริสต์หรือคริสตจักรได้นะครับ คืออาจารย์เปโตรล้มเหลวบ่อยครั้งมากๆ แล้วก็อาจจะทำให้พระเยซูผิดหวังมากๆ แต่ว่าทุกอย่างก็ได้รับการกู้คืน เพราะว่าในวันนั้นเขาได้เห็นว่าพระเยซูไม่เคยถอดใจจากอาจารย์ แล้วก็ไม่คิดจะทิ้งอาจารย์เลย อีกด้านหนึ่งเราลองมาดู ยูดาสนะครับ ยูดาสเองก็ทรยศพระเยซู แต่อันนั้นมันก็คือความผิดหวังแล้วก็เป็นความล้มเหลวที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของยูดาส แต่ว่ายูดาสเขาตัดสินใจลงโทษตัวเอง ผมเชื่อนะครับว่ามารมันโกหกยูดาส แล้วยูดาสก็เชื่อมารซาตาน มันคงมาพูดกับยูดาสว่าเขาเป็นคนที่แย่มาก หักหลังพระเยซู พระเยซูไม่รักเขาอีกต่อไปแล้ว ถอดใจจากเขาแล้ว ผมคิดว่ามันก็คงจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในความคิดของยูดาส แล้วในที่สุดยูดาสก็เลยตัดสินใจ ลงโทษตัวเองโดยการฆ่าตัวตาย คุณผู้ฟังครับลองคิดดูนะครับ ถ้าวันนั้นยูดาสไม่ฆ่าตัวตายล่ะ ผมเชื่อนะครับว่าเขาจะได้เห็นการกู้คืนจากพระเยซูเกิดขึ้นในชีวิตของเขาแน่นอน ดังนั้นอย่ายอมให้มารซาตานมาโกหกคุณเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะพระเจ้าได้เริ่มต้นการงานที่ดีขึ้นในคุณแล้ว และพระเจ้าก็สัญญาว่าพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จในชีวิตของคุณ เราเห็นตัวอย่างมากมายเลยนะครับ จากในพระคัมภีร์ เปาโลเองก็ทำผิดพลาดนะครับ แต่เป็นเพราะวันหนึ่งเขาได้เห็นพระคุณของพระเจ้าไง เขาจึงได้กลายมาเป็นอัครทูตคนสำคัญสำหรับแผนการของพระเจ้า และพระเจ้าก็ใช้ให้เขาได้บันทึกหนังสือหลายๆเล่มในพันธสัญญาใหม่ด้วย และอาจารย์เปาโลเองก็พูดแบบนี้ด้วย บอกว่าถ้าพูดถึงคนบาปเนี่ย ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนบาปที่เลวร้ายที่สุดละ แต่เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่อย่างนี้ได้ ถ้าเราเชื่อนะครับว่าพระเจ้าได้เริ่มต้นทำการงานที่ดีของเรา ต่อไปจะไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้ จากการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไปตามแผนการของพระเจ้า ผมอยากจะอ่านให้คุณฟังจากข้อพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งนะครับ ในพระธรรมโรมบทที่ 8 นะครับ ข้อที่ 38 ถึง 39 นะครับ และจริงๆตรงนี้อาจารย์เปาโลเป็นผู้เขียนสองข้อนี้เองนะครับ พระคัมภีร์ตอนดังกล่าวนี้ได้กล่าวเอาไว้ว่า เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าแม้ความตายหรือชีวิต หรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้า หรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้า หรือฤทธิเดชทั้งหลาย หรือ ซึ่งสูง หรือซึ่งลึก หรือสิ่งใดๆอื่นๆ ที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ ผมว่าตรงนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญนะครับ ที่เราเองจำเป็นจะต้องยึดมั่นเอาไว้เสมอ ให้เราดูนะครับ ตรงนี้พระคัมภีร์พูดชัดเจนมากเลย ว่าไม่มีอะไรจะมาแยกเราออกจากความรักของพระเจ้าได้ ความผิดพลาดของเรา ความล้มเหลวของเรา หรือการตัดสินใจที่ไม่ดีของเรา สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่มีวันที่จะมาแยกคุณออกจากความรักของพระเจ้าได้หรอกนะครับ และความเป็นจริงก็คือพระเจ้าไม่มีวันถอดใจจากคุณเลย คุณผู้ฟังครับจำไว้เลยนะครับ จะไม่มีสิ่งใดมาแยกความรักที่พระองค์ มีให้กับคุณเลย เพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดีในชีวิตของคุณ พระองค์ก็จะทรงกระทำให้สำเร็จลงอย่างแน่นอนครับ อธิษฐานร่วมกันครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ที่ลูกเองเป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับอยู่ตลอดเวลา และลูกขอบคุณพระองค์พระบิดาที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูก ไม่เคยที่จะหนีลูกไป และลูกขอบคุณสำหรับความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ซื่อสัตย์กับชีวิตของลูกเสมอ ขอบคุณพระบิดา ลูกขอเปิดใจรับความจริงนั้นในวันนี้ ในพระนามพระเยซู เอเมน หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพระคัมภีร์ในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตในวันนี้นะครับจะหนุนใจคุณผู้ฟังเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะให้มีความเชื่อมั่นในความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็จะมีความหวังที่จะดำเนินชีวิตในชีวิตของผู้เชื่อในชีวิตของคริสเตียนต่อไปนะครับไม่ว่าเราจะล้มกี่ครั้งผู้ชอบธรรมก็จะลุกขึ้นเสมอครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าอวยพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ